สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องน้องแอนรถถัง วันนี้นะคะ พาน้อง มาเดินออกกำลังกายนะคะ วังทะลุหยุดนะคะวังทะลุหยุด
ไทยทำมันเนี่ย
ก็เลยกลัวน้องเหงานะคะ กลัวน้องแอนจะเหงาก็เลย พาออกมาเดินเล่นนะคะ พามาเดินเล่น เดินชมธรรมชาติ
ได้พูดด้วยเลย
น้องแอนสวัสดีค่ะ
เราเลยนะ
<laughs>
ต้องจูท้ายทั้งมันนี้ เปิดเท้าจูทั้งมันนี้เยอะอยู่อันเพิ่งเว้ยต้องว่าเลยนี่ให้มาในในโอกาสนี้ หลังจาก น้องน้ำเพชรพักงานมาสองวันแล้ววันนี้อยากพาน้องเที่ยวชมป่า สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับอยากพาน้องๆเที่ยวชมป่าเดินเล่นสัก แป๊บหนึ่ง หลังจากน้องได้พักงานมาสองวันแล้ว วันนี้อยากพาน้องเที่ยวสัก
เช้าหนึ่ง
เวลาเออสักไอ สิบหรือยี่สิบนาทีนี่แหละ เพื่อกลัวน้องเหงา อ่าเชิญให้คุณแม่ติดตามน้องเลยครับมา มาแอนมา มาน้ำเพชรมา
เดินไป
มาเร็ว
ในป่า
เพื่อให้น้องคลายเหงาบ้างกลัวน้องเครียด
เดินมาชมน้องได้เลยค่ะน้องเดินชมป่าชมไม้ชม
มาเร็วมาเร็ว
ธรรมชาตินะคะ วันนี้พาน้องเดินชมธรรมชาติ
เออ
น้องแอน น้องแอนมาทางนี้แล้วลูก โอ้โหวันนี้
มาเร็วมา
ดอกกระเจียวนะคะ วันนี้เจอดอกกระเจียวด้วยค่ะ วันนี้
โอ้ดอกกระเจียวด้วย
วันนี้เจอดอกกระเจียวด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่ ดอกกระเจียวค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ วันนี้ได้แล้วนะคะ กับข้าวเช้านะคะ กับข้าวเช้าได้แล้วดอกกระเจียวค่ะ
เดินตามในป่านี่มีดอกกระเจียวด้วยนะคะมีไก่ป่า
นี่นะคะ ดอกกระเจียวค่ะ ได้แล้วหนึ่งดอก
โอ้แม่ชอนบอกว่ามีดอกกระเจียวด้วยเห็นแล้วค่ะ
นี่ไง
เอา นี่ดอกกระเจียวป่าค่ะธรรมชาติค่ะอุ้ยสวย
ว่าบุว่าบุสลัง
อะไรนะ
วันนี้น้องแอน พามาหาดอกกระเจียวหรือเปล่าคะน้องแอน
นี่แหละ ว่าเขามีความสุขมากเขาได้เที่ยวป่าชมป่า
เดี๋ยวเที่ยวป่าชมป่าเขามีความสุขนะคะนี่
มามาเอ็นมาเอ็นมา
อยู่กับที่กลัวน้องจะเครียดนะคะ
มามา
ก็เลยพาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ
เขาได้เที่ยวชมป่า
ได้ดอกกระเจียวด้วยนะคะหนึ่งดอก
โอ้ได้ดอกกระเจียวด้วย นี่ไหม
<laughs>
นี่มันนี้ทำมันนี้
อืม
บางมองโหยวงเลยไอ้มวยที่ต้นให้คนนั้น ฮะ บางโหยวงกล้องนอนเลย โอ้ยเอ้ยนี่ โอ้ ไฟยี่วะ โลกอีน้องที่มาดิ
ตะเบียด ตะเบียดเจงเต็น
เออใช่แบบ
จบไปแล้วก็กิน
ตามตามวัวตามปลาเลย
น้องแอน วันนี้เราลุกมา เดินออกกำลังกายกัน <laughs> ยืนฟังอะไร
ตัดต่อ
ยืนฟังอะไรคะ
ดูดูว่าน่าติดแบบนี้ ที่ในบนในวิทำเลยนี่นี่
<laughs> รักกันรักกัน น้องแอนมาเร็วมาเร็ว วันนี้ได้ดอกกระเจียวดอกเดียว วันนี้น้องแอนได้ดอกกระเจียวดอกเดียวนะคะวันนี้
ใช่
น้องแอนชอบนะคะนี่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศในป่าร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นดี น้องแอน โอ้ สนุกนะคะนี่สนุกนะคะนี่
ภูเขาเยอะแยะเลยค่ะแต่น้องไม่ยอมขึ้นดีใจที่ได้ออกป่าค่ะ
กลัวน้องจะเหงานะคะกลัวน้องจะเหงาเพราะวันทะลุวังทะลุหยุดสี่วันนะคะก็เลยพาน้องออกมาเดินเล่นเดินออกกำลังกาย คลายเครียดนะคะคลายเหงาด้วย <laughs> บรรยากาศยามเช้านะคะลม น้องแอนขุดดินแล้วนะคะน้องแอนขุดดินแล้ว เล่นดินแล้วนะคะเล่นดินแล้วนะคะ ขุดดินนะคะนี่ขุดดิน <laughs> สนุกไหมคะน้องน้ำเพชร โอ้ สนุกมากเลยนะคะนี่ อืมเล่นดินใหญ่เลย
เจ้าเยอะชอบนี่กับข้าว
อืม
เนี่ยมันเปรี้ยวเตี้ยง
น่ะ
ตรง
แม่บอก เอ้ยเราที่ค่ะ
ดูดูก็ มวยอะไรที่นี่
น่ะ
อืม เรียนไปเรื่อง ไปกับที่ว่ามัน เยอะเจ้ากันแน่ เยอะอะไร เดี๋ยวไอ้ต้อยเราที่หน้า มันก็หน้า เจ้าโคจ้างนี่ ตาเป็นช่องก็จะมาปิดรถตั้ง ต้อยยืดหน้าต้อยยาว
กิน ทำอะไรนะ กินต้นไผ่นะคะ พากันไปไหนเนี่ย น้องแอนอยากกลับที่พักแล้วเหรอลูก เข้าไปไหนน่ะ
โอ้ยโอ้ยมา เอ๊ะ โอ้ยมาเอ๊ะ
นบลอกบอก
จะมาเปลี่ยนกัน
ยังไงก็ขอฝากช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของน้องแอนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หาอยู่
<laughs>
ออกจากกันเลยกลัวหลงกันเห็นหรือเปล่าไม่รู้
น้องแอนอยากกลับบ้านแล้ว อยาก <laughs> น้องแอนอยากกลับที่พักแล้ว สบายตัวเลยนะคะนี่
ดีดี มา
น้องแอนกับน้องน้ำเพชรนะคะนี่
มามา เดินมู มา
กำลังเดินกลับ ที่พักนะคะ กลับแล้ว ถึงแล้วถึงที่พักน้องแล้วนะคะ อุ๊ย
นะคือไปเน่าวะ
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
แล้ว
ถึงแล้วนี่เห็นไหม
ขอบคุณค่ะก่อน จ้าก่อนเร็ว คุณเยี่ย
อ่ายังไงก็ขอฝากช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อนเยี่ยม สวัสดีใจมากเลย
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พาน้องน้องเที่ยวป่าก็มีความสุขมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ น้องแอนรถถัง น้องน้ำเพชรแฟมิลี่นะครับ เปิดเพิ่งเปิดช่องใหม่ครับสองช่องครับน้องแอนรถถัง น้ำเพชรแฟมิลี่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ